สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกท่านเลยนะคะวันนี้กลับมาเจอกับเซลล์รุ้งอีกเช่นเคยนะคะพี่ๆขาที่ปรึกษาด้านการขายค่ะของบริษัทเพชรยนต์นะคะวันนี้ค่ะเซลล์รุ้งอยู่ที่เพชรยนต์สาขามีนบุรีนะคะซอยเสรีไทย 68 แยกที่ 1 เขตมีนบุรีกรุงเทพค่ะวันนี้นะคะเซลล์รุ้งก็จะพาพี่ๆนะคะมาชมรถเข้าใหม่น่าใช้งานอีกหนึ่งรุ่นคันนี้นะคะบอกได้เลยได้ตัวท็อปสุดของตารางนะคะและที่สำคัญคันนี้สีสวยมากๆนะคะคุณลูกค้ากับ Toyota Camry รถหรูสไตล์ผู้บริหารค่ะคันนี้ได้เครื่อง 2.5 Hybrid Premium นะคะเป็นรถปี 2019 กับระยะการใช้งานเพียง 70,000 กว่าโลนะคะคันนี้เนี่ยนะคะคุณลูกค้าขาบอกได้เลยคุณลูกค้าได้ตัวท็อปในราคาที่แบบประหยัดมากจริงๆค่ะหายไปจากป้ายแดงแล้วประมาณ 700,000 บาทได้เลยนะคะสำหรับพี่ๆท่านใดนะที่กำลังมองหานะ camry รุ่นนี้นะคะคุณลูกค้าขาห้ามพลาดเลยจริงๆค่ะวันนี้นะคะเซลล์รุ้งจะพาไปชมทั้งภายนอกแล้วก็ภายในก่อนดูคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่รุ้งอัปเดตให้ทุกวันค่ะสำหรับคันนี้นะคะคุณลูกค้าขาบอกได้เลยว่าสวยมากๆนะคะดีไซน์ด้านหน้าเนี่ยนะคะดูแบบรถหรูสไตล์ผู้บริหารจริงๆนะคะด้านหน้าโลโก้โตโยต้าเนี่ยค่ะคันนี้ได้เป็นโลโก้โครเมียมนะคะดีไซน์สวยๆแบบนี้นะคะในส่วนของด้านหน้าโลโก้นะคะก็จะมีในส่วนของที่เขาเรียกว่าเป็น ดีไซน์กันกะระยะกันชนนะคะคุณลูกค้าขามีมาให้ครบถ้วนคันนี้นะคะมาพร้อมในส่วนของไฟหน้าค่ะเป็นไฟในส่วนของไฟโปรเจคเตอร์ค่ะคันนี้ดวงใสๆแจ๋วๆไม่มีรอยแตกรอยขูดรอยขีดรอยร้าวนะคะพอมาพร้อมในส่วนของเซ็นเซอร์คู่หน้าคันนี้นะคะมีมาให้เราเรียบร้อยค่ะสันเหลี่ยมคมตัวรถอยู่ครบๆเลยนะคะที่เพชรยนต์เรารับประกันรถไม่มีชนหนักไม่มีพลิกคว่ำไม่มีจมน้ำไม่มีกับสีกอไม้นะคะไม่มีชำรุดสูญหายแน่นอนพี่ๆท่านใดที่กำลังมองหา Camry รุ่นนี้รีบติดต่อมาหาเซลล์รุ้งได้เลยค่ะที่เบอร์โทร 0972517435 นะคะมาชมกันต่อสำหรับในส่วนของโป่งซุ้มล้อกันบ้างนะคะโป่งซุ้มล้อคันนี้ได้โป่งซุ้มล้อแนบสนิทติดกันมาพร้อมล้อแม็กเดิมๆจากศูนย์นะคะสำหรับคันนี้อย่างที่แจ้งค่ะคุณลูกค้าได้เป็นตัวไฮบริดนะคะโลโก้ไฮบริดจะอยู่แถบด้านข้างสวยๆแบบนี้ค่ะในส่วนของคันนี้นะคะมาพร้อมกระจกมองข้างนะคะคุณลูกค้าขาพับเก็บระบบไฟฟ้าแล้วเรียบร้อยนะคะมีในส่วนของแถบไฟเลี้ยวมาให้ในตัวนะคะพี่ๆขามือจับคันนี้ได้มือจับโครเมียมทั้งคันนะคะในส่วนของดีไซน์ขอบประตูนะคะคันนี้ก็จะมีในส่วนของเส้นโครเมียมนะคะแสดงความหรูหรามากๆเลยค่ะพาพี่ๆมาชมในส่วนของภายในสำหรับภายในนะคะคันนี้ก็บอกได้เลยคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนนะคะเซลล์รุ้งพาพี่ๆมาชมในส่วนของภายในนะคะดีไซน์ใหม่ๆสดๆแบบนี้ค่ะคุณลูกค้าภายในนะคะคันนี้คอนโซลหน้านะคะกว้างๆแบบนี้นะคะในส่วนของคันนี้นะคะก็จะมีในส่วนของแอร์ด้านข้างนะคะแล้วก็ลายไม้สวยๆพร้อมไฟ ambient light ด้านล่างมีมาให้ครบคันค่ะในส่วนของนะคะคันนี้ที่พักเท้านะคะกว้างๆแบบนี้เลยมาพร้อมนะคะเบาะคู่หน้านะคะคุณลูกค้าขาคันนี้นะคะเป็นเบาะคู่หน้าปรับอากาศได้ด้วยนะคะคุณลูกค้าเป่าลมนะเย็นๆเลยนะคะเบาะปรับไฟฟ้าคู่หน้าเรียบร้อยนะคะคุณลูกค้ามาพร้อมในส่วนของโครงสร้างค่ะนี่ให้ชม นะโครงสร้างนะคะคันนี้ได้โครงสร้างหลักโครงสร้างเดิมค่ะน็อตไม่มีรอยประแจขันไขขยับเลย ทุกอย่างเดิมๆนะคะลูกค้าที่กำลังมองหานะรถหรูสไตล์ผู้บริหารแบบนี้นะคะรุ้งแนะนำเลยค่ะคันนี้นะคะเป็น Toyota Camry 2.5 นะคะตัว Hybrid Premium นะคะคุณลูกค้าขาท็อปสุดของตารางนะคะมาพร้อมราคาตั้งขายเพียง 899,000 นะฟรีดาวน์ผ่อนเริ่มต้นเพียง 16,000 ค่ะคันนี้ใครได้ไปคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนค่ะพามาชมกันต่อนะคะสำหรับในส่วนของนี่เลยนะคะ ตรงกลางนะคะสำหรับตรงตัวพรีเมียมเนี่ยนะคะก็จะมีในส่วนของเบาะปรับไฟฟ้าเรียบร้อยนะคะแอร์หลังมีให้นะคะช่องเสียบสาย USB ด้านหลังมีให้นะคะเบาะด้านหลังปรับไฟฟ้าแน่นๆตึงๆนะคะ ในส่วนของม่านด้านหลังนะคะเป็นม่านปรับไฟฟ้าเรียบร้อยนะคะส่วนม่านด้านข้างนะคะเป็นแบบปรับ manual เรียบร้อยค่ะพามาชมกันต่อค่ะนี่ให้ชม นะคะในส่วนของด้านท้ายกันบ้างนะคะว่าด้านท้ายคันนี้จะเป็นอย่างไรนะคะหนึ่งเลยค่ะคันนี้นะโลโก้โตโยต้าเห็นชัดเจนนะคะมาพร้อมเซ็นเซอร์นะคะด้านหลังมีให้ถึง 4 จุดด้วยกันค่ะกล้องถอยคันนี้มีมาให้แล้วเรียบร้อยนะคะมาพร้อมในส่วนของไฟท้ายนะคันนี้ได้ไฟท้ายแบบ LED Light Guiding นะคะคุณลูกค้าขาดวงแดงๆโตๆค่ะใสๆไม่มีรอยแตกรอยขูดรอยขีดรอยร้าวนะคะและที่สำคัญคันนี้นะคะมาพร้อมฟังก์ชันภายในที่ครบครันจริงๆค่ะคุณลูกค้าขาคันนี้นะคะบอกได้เลยค่ะคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนขออนุญาตพาพี่ๆนะคะเข้ามาชมในส่วนของภายในนะนี่สตาร์ทรถได้เลยนะคะ นี่เลยนะคะสำหรับภายในบอกได้เลยค่ะคุณลูกค้าอุปกรณ์ครบครันแน่นอนนะคะดีไซน์เปิดตัวสวยๆแบบนี้นะคะสำหรับคันนี้ค่ะพามาชมในส่วนของหน้าจอเรือนไมล์เลขไมล์นะคะคุณลูกค้าเพียง 79,000 กว่าโลนะคะคุณลูกค้าขาไมล์เป็นไมล์แท้ไมล์เดิมนะไม่มีกลับไมล์กอไมล์ค่ะในส่วนของปุ่ม push start นะคะอยู่ทางด้านซ้ายมือตรงนี้ นะคะ นะคะอยู่ตรงนี้นะพี่ๆนะที่สำคัญคันนี้นะคะปุ่ม Traction Control นะคะคันนี้ก็ได้ในส่วนของกระจกออโต้4บานควบคุมกระจก4บานที่เปิดปิดกระจกมองข้างมีให้ที่ปรับกระจกมองข้างมีให้นะคะที่เซตระบบการนั่งมีให้แล้วเรียบร้อยค่ะมาพร้อมในส่วนของพวงมาลัยนะคันนี้ได้พวงมาลัยแบบ multifunction นะคะหุ้มหนังมาแล้วเรียบร้อยมาพร้อม paddle shift ด้านหลังนะคะดีไซน์สวยๆแบบนี้กะระยะการชนมีให้การแจ้งเตือนออกนอกเลนมีให้นะคะหรือจะเป็นในส่วนของสั่งการด้วยเสียงเปลี่ยนหน้าจอดิจิตอลนะคะคันนี้ก็มีให้เราเรียบร้อยค่ะในส่วนของตรงกลางนะคะคอนโซลกลางคันนี้นะคะคุณลูกค้าค่ะก็จะมีนะคะในส่วนของนี้เลยนะคะ เขาเรียกว่าแอร์นะคะระบบออโต้ นะคะคุณลูกค้าค่ะแอร์นะคะเป็นระบบออโต้แล้วเรียบร้อยนะคะและที่สำคัญคันนี้ก็มีในส่วนของหน้าจอที่เป็นหน้าจอ touch screen ค่ะรับรองในส่วนของระบบ Apple CarPlay Android Auto นะคะเชื่อมวิทยุได้ FM AM ฟังได้ CD ใส่ฟังได้นะคะ มาพร้อม เฉพาะตัวท็อปเนี่ยจะได้ในส่วนของลำโพง JBL ทั้งคันค่ะ คุณลูกค้าฟังไม่ผิดนะคะ คุณลูกค้าค่ะทั้งคันเลยสำหรับลำโพง JBL นะคะแอร์นะคะ ปรับอุณหภูมิได้นะคะ แยกอิสระซ้ายขวานะคะ ปรับแรงลมได้หรือจะปิดก็ได้นะคะ ในส่วนของคอนโซลกลางด้านล่างนะคะ คุณลูกค้าคันนี้ก็มีในส่วนของนี้เลยนะคะแท่นชาร์จ wireless charger นะคันนี้มีมาให้นะคะ มาพร้อมในส่วนของเกียร์ที่เป็นเกียร์อัตโนมัติแบบ CVT นะคะ มีในส่วนของไฟนะคะ เห็นชัดเจนเนาะแล้วก็ Econ Mode นะคะ Normal Mode แล้วก็ Sport มีมาให้แล้วเรียบร้อย เบรกโฮมีให้นะคะ เบรกมือระบบไฟฟ้า มาพร้อมในส่วนของที่วางแก้วมีให้ 2 ช่องค่ะ แล้วก็อย่างที่แจ้งค่ะ คันนี้เนี่ยนะคะ ด้วยความที่เขาเป็นตัวท็อปสุดของตาราง จะได้ในส่วนของเบาะปรับแอร์แล้วเรียบร้อยนะคะ เย็นฉ่ำนะ ในส่วนของตัวเบาะเนี่ยจะมีเป็นคล้ายๆ แบบแรงลมนะคะ ระบายอากาศเย็นฉ่ำแบบนี้เลยนะคะ บอกได้เลยคันนี้คุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนค่ะ แต่ยังไม่หมดเพียงเท่านี้ค่ะ คุณลูกค้าคะในส่วนคันนี้นะคะ ก็มีในส่วนของกล้องบันทึกหน้ารถติดมาให้นะคะ แล้วก็กระจกปรับแสงออโต้ค่ะ ที่สำคัญคันนี้นะคะ มีในส่วนของซันรูฟด้านบนนะคะ คุณลูกค้าค่ะมีมาให้แล้วเรียบร้อยนะ ลูกค้าท่านใดนะคะ ที่กำลังมองหานะคะ รถหรูสไตล์ผู้บริหารขนาดนี้นะคะ ที่ราคาดีค่ะ รุ้งแนะนำคันนี้เลย Toyota Camry นะคะ คันนี้นะคะ คุณลูกค้าค่ะ ได้เครื่อง 2.5 เนี่ยนะคะตัว Hybrid Premium ค่ะ ท็อปสุดของตาราง รถปี 2020 ขออภัยค่ะ รถปี 2019 เลขไมล์เพียง 70,000 นะคะ กับราคาตั้งขายเพียง 799,000 เท่านั้นค่ะ คันนี้จัดเต็มฟรีดาวน์ได้ผ่อนเริ่มต้นเพียง 16,000 พี่ๆท่านใดที่สนใจ รีบติดต่อหาเซลล์รุ้งได้เลยนะคะ ที่เบอร์โทร 0972517435 วันนี้นะคะ เซลล์รุ้งต้องขอลาไปก่อน ฝากพี่ๆทุกคน ฝากกดไลค์กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่รุ้งอัปเดตให้ทุกวันสำหรับวันนี้เซลล์รุ้งต้องขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ